วันนี้เราจะพาทุกท่านมาสัมผัสกับพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ นั่นก็คือพิธียกเสาเอกเสาโทค่ะ พิธีกรรมนี้ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการสร้างบ้าน เปรียบเสมือนการปักหลักปักฐานให้ชีวิตและครอบครัวมีความมั่นคง สำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์มินิมอล สามห้องนอน สามห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านนา จังหวัดปราจีนบุรี เจ้าของบ้านได้เลือกรูปแบบบ้านที่เรียบง่ายแต่สวยเพื่อให้เข้ากับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและสงบ พิธียกเสาเอกเสาโทในวันนี้นับเป็นวันสำคัญของเจ้าของบ้าน เพราะเป็นการเริ่มต้นก่อสร้างบ้านหลังใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุข ขอให้เจ้าของบ้านและครอบครัวประสบแต่ความสุข ความเจริญ และความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปค่ะ